ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกับผมนะครับ กับช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ เจาะรูเหล็กนะครับ เจาะ ตามรูปนี้นะครับ ผมได้ทำการ layout ไว้แล้ว ใช้หินเจีย เจีย layout ไว้ครับ ก็จะเป็นรูปนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ หนา ห้ามิล ผมก็จะเจาะ รูครับ ตามรูปนี้ครับ โดยใช้ตู้เชื่อมครับ ตู้เชื่อมเป็นแบบ ตู้เชื่อมแบบมือหมุนนะครับ คือตู้เชื่อมสมัยก่อนครับ อย่างเช่นตู้พลัง ตู้มือหมุน ตู้ที่เป็นแบบ ปรับแรงดันไฟโดยการเลื่อนแกนเหล็กอ่อนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตู้อินเวอร์เตอร์นะครับ ตู้ผมก็อยู่ในบ้านนะ ก็จะเป็น ตู้แบบนี้เนาะ นี่ครับ มีงานต้องเจาะรูตามแบบครับ layout เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ จะใช้ลวดเชื่อมครับ อันนี้เป็นลวดเชื่อมขนาดสองมิลครับ ผมสั่งมาทาง น่าจะเป็น Facebook เนาะ จำไม่ได้ละ ขนาดสองมิล ผมก็จะ ทำการ วิ่งตามนี้เลยครับ ปรับไฟแรงนิดนึงแล้วก็วิ่งตาม ที่เลเยอร์ไว้ครับทำการตัดเนาะอันนี้เราจะทำการ ตัด ด้วยตู้เชื่อมนะครับ ผมไม่ได้เอาหินเจียวิ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะ ใช้วิธีนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่คิดไว้ว่าความร้อนเวลาเราใช้กระแสสูงๆอันนี้ต้องใช้กระแสสูงอยู่แล้วครับในการตัดอันนี้ความหนามันห้ามิล คิดว่าน่าจะมีการงอบ้างอะไรบ้างครับเหล็ก ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการตีดัดเอาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดัดเอาทีหลัง ถ้าเราเจาะด้วยหินเจียหรือว่าโฮซอหรือว่าเอาสว่านนำครับมันก็ น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ว่าผม ไม่ไม่อยากไปเปลืองวัสดุตรงนั้นมากครับเพราะว่าเราต้องหล่อเย็นคมตัดด้วยครับ ก็เลยเลือกวิธีนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการตัดก่อนนะครับ ไม่มีขาตั้งกล้องเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดสักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงครับก็เดินตามรอย โอเคครับเดี๋ยวผม ขอพอดกล้องไว้แป๊บนึงครับ ครับ หลังจากที่ผมลองไป สี่ห้า เส้นแล้วครับ งานก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็ ไม่สวยเนาะ ก็ธรรมดาครับ มันก็จะมีการละลายที่แบบว่า ควบคุมทิศทางได้ยากนิดนึง เดี๋ยวก็จะไปแต่งเอา ทีหลังนะครับ คือผมใช้ลวด สองจุดศูนย์ แล้วมันรู้สึกว่า มันคีบไม่แน่นนะครับ ไดมิเตอร์ของการเชื่อมมันเล็กนิดนึง มันทำให้คีบไม่แน่นแล้วก็เลยบังคับยาก ผมก็เลยเดี๋ยว เปลี่ยนใหม่ครับ เอา สองจุดหก มา เดี๋ยวเอา สองจุดหก มาเก็บอีกนิดนึง ว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็ตัดได้ประมาณนี้ งานหยาบครับ ไม่ได้งานละเอียดอะไร เดี๋ยว ผมจะตัดต่อให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเก็บเอาทีหลัง โอเคครับ พออีกแป๊บครับ ครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนลวดเชื่อมเนาะ จาก สองจุดศูนย์ เป็น สองจุดหก นะครับ ก็ การคุมแนวครับ ก็จะดูดีกว่าครับ เพราะว่ามันคีบได้แน่นเนาะ คีบได้แน่น สองจุดศูนย์ ไดมิเตอร์มันเล็กไปครับ ปากคีบมันจับไม่ค่อยอยู่ครับ มันก็เลย ที่ตัดตัดมามันก็เลยแบบ คุมแนวไม่ได้ครับ ดูดีกว่ากันครับ แต่ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องแต่งอยู่ดีครับ เดี๋ยวแต่งตอนจบครับ เดี๋ยวผมตัดให้เสร็จก่อนครับ ครับ ผมก็ได้ทำการ เจาะ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การตัดด้วย ลวดเชื่อมนะครับ เจาะรู ลักษณะนี้ครับ แผ่นเหล็กหนา ห้า มิล ก็ผิวงานก็จะเป็นเงี้ยครับ เดี๋ยวผมก็มาเจียแต่งเก็บเอานิดหน่อยครับ ก็เอา เน้นเร็วครับ สวยพอประมาณครับ อาจจะไม่สวยครับ ก็เน้นใช้งาน เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวมาเจีย เก็บให้เรียบหน่อยครับ แล้วก็ จะเอาท่อลองเข้าดูครับว่าเข้าได้ไหม เข้างี้ นี่เนาะ น่าจะได้แล้ว นี่เนาะ สองท่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคอมเมนต์หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ รับฟังคำติชมครับ เดี๋ยวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมขอไปทำงานต่อก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ